สวัสดีค่ะ นักลงทุนทุกท่านกลับมาพบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG นะคะ ประจำวันอังคารที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ ทิศทางของราคาทองคำก็ยังคงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะคะ ก็คือราคาทองคำได้มีการปรับตัวย่อลงจากสัปดาห์ที่แล้วค่ะ เรามาดูการซื้อขายของกองทุนขนาดใหญ่ก่อนนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวโลหะเงินแล้วก็ทองคำนะคะ ราคาทองคำต่างก็ได้มีการปรับตัวลดลง ขณะที่ตัวกองทุนนั้นก็ได้มีการเทขายทำกำไรค่ะ โดยที่กองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ นั้นได้มีการขายประมาณ หกจุดหก ตันด้วยกัน ขณะที่ตัวกองทุนโลหะเงิน iShares นั้นได้มีการขายประมาณ เก้า ตันด้วยกันค่ะ การเคลื่อนไหวของราคาทองของสินทรัพย์อื่นๆนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ ตัวโลหะเงิน ค่าเงินยูโร น้ำมันก็ได้มีการปรับตัวลดลงค่ะ ขณะที่ดอลลาร์อินเด็กซ์มีการแข็งค่าขึ้นเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ ปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลกระทบต่อการเคลื่อนไหวของราคาทองคำค่ะ เนื่องจากว่าในสัปดาห์นี้นะคะ ประเด็นสำคัญที่นักลงทุนต่างจับตามองก็คือการประชุม อี ยู Summit ในช่วงวันพฤหัสและวันศุกร์นี้ค่ะ ทำให้ตอนช่วงต้นสัปดาห์นั้นขาดปัจจัยสำคัญในการเคลื่อนไหวของราคาทองคำนะคะ ทำให้ราคาทองคำได้มีการปรับตัวย่อตัวลงมาค่ะ โดยประเด็นสำคัญของการประชุม อี ยู Summit เนี้ย ก็คือเขาคาดกันว่าอาจจะมีการพูดคุยเรื่องเกี่ยวกับประเด็นของประเทศกรีซกับประเด็นของประเทศสเปนเป็นสำคัญค่ะ เนื่องจากว่าประเด็นของประเทศกรีซนะคะ ในการประชุม ไอ เอ็ม เอฟ ที่ผ่านมาตัว ไอ เอ็ม เอฟ ได้มีแนวความคิดที่ว่าควรที่จะมีการขยายเป้าหมายการตัดลดงบประมาณลงค่ะ ขณะที่ตัวประเทศเยอรมนีนั้นกลับไม่เห็นด้วยค่ะ ทำให้ตัวประเทศกรีซคาดหวังว่าจะมีการเจรจาในการประชุม อี ยู Summit ในการขยายเป้าหมายการตัดลดงบประมาณลงค่ะ ขณะที่ประเด็นของประเทศสเปนนั้น ก็คือตัว ไอ เอ็ม เอฟ คาดหวังว่าประเทศสเปนจะมีการขอความช่วยเหลือทางการเงินเร็วๆนี้ แต่เช่นเดิมค่ะ ก็คือประเทศเยอรมนีก็ยังคงไม่เห็นด้วย เพราะฉะนั้นแล้วนักลงทุนต้องจับตามองค่ะว่าประเทศสเปนจะมีการขอความช่วยเหลือทางการเงินเมื่อไหร่ และก็ตามมาด้วยว่าทางเจ้าหนี้รายใหญ่ อย่างธนาคารกลางยุโรปและตัว ไอ เอ็ม เอฟ นั้นจะให้เงื่อนไขอะไรแก่ประเทศสเปนบ้าง เรามาดูภาพรวมการเคลื่อนไหวของเมื่อวานก่อนนะคะ เมื่อวานนี้ราคาทองคำก็ได้ปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องค่ะ เนื่องจากว่าขาดปัจจัยสนับสนุนในการเคลื่อนไหวของราคาทองคำ โดยราคาทองคำนั้นได้เปิดตัวที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม แล้วก็เคลื่อนไหวลดต่ำลงบริเวณต่ำสุดที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ แต่อย่างไรก็ตามเนื่องจากว่าบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ นั้นเป็นบริเวณแนวรับสำคัญ ทำให้ได้ตอนช่วงปลายตลาดมีแรง rebound กลับขึ้นมาบ้างค่ะ ทำให้ยอดรวมนั้นมีการปิดที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า ดอลลาร์ต่อออนซ์ โดยภาพรวมนั้น ราคาทองคำได้ปรับตัวลดลงจากวันศุกร์ที่ผ่านมาประมาณ สิบแปด ดอลลาร์ต่อออนซ์ด้วยกันค่ะ ขณะที่วันนี้นะคะ ทาง YLG ประเมินว่าอยากให้นักลงทุนจับตามองแนวรับบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด ดอลลาร์ต่อออนซ์เป็นเบื้องต้นค่ะ ซึ่งเป็นแนวรับ ซึ่งเป็นบริเวณต่ำสุดที่ทำไว้ของเมื่อวานนี้นะคะ แต่อย่างไรก็ตาม หากราคาทองคำไม่สามารถที่จะยืนอยู่เหนือบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด ดอลลาร์ต่อออนซ์ได้นั้น ก็มีโอกาสที่วันนี้เราจะเห็นราคาทองคำเคลื่อนไหวที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์ได้ค่ะ แต่อย่างไรก็ตาม ทาง YLG ยังประเมินว่าแนวโน้มระยะกลางและระยะยาวนั้น ราคาทองคำก็ยังมีโอกาสที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นค่ะ ดังนั้นแล้ว หากราคาทองคำย่อตัวลงมาที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ก็อาจจะมีแรง rebound ขึ้นมาบ้างเป็นเป็นเบื้องต้นนะคะ โดยแนวต้านสำคัญของเรานะคะ ก็คือจะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า ค่ะ หากราคาทองคำขึ้นมาบริเวณนี้ นักลงทุนอาจจะมีการทยอยขายเทกำไรบางส่วน เรามาดูแนวรับแนวต้านทั้งหมดของเรานะคะ แนวรับของเราก็คือจะให้ทั้งหมด สาม แนวด้วยกัน ก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ และ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ ขณะที่แนวต้านนั้นก็คือจะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า และ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด กลยุทธ์การลงทุนนะคะ ทาง YLG ยังคงเน้นให้นักลงทุนเล่นซื้อเก็งกำไรระยะสั้นอยู่ค่ะในช่วงนี้ เนื่องจากว่าอยากให้ราคาทองคำผ่านช่วงปรับฐานในในช่วงนี้ไปก่อนนะคะ ซึ่งแนวรับสำคัญของเราก็คือจะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ หากราคาทองคำย่อตัวลงมาบริเวณนี้นะคะ ยังเน้นให้นักลงทุนซื้อเข้าเก็งกำไรระยะสั้นค่ะ โดยราคาทองคำอาจจะมีการมีแรง rebound ขึ้นมาบ้างในบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า ดอลลาร์ต่อออนซ์ ซึ่งบริเวณนี้อยากให้แนะนำที่นักลงทุนถือสถานะทองคำไว้นั้น ทยอยขายเทกำไรบางส่วนไปก่อนค่ะ เพื่อลดความเสี่ยงของการปรับตัวลดลงของราคาทองคำอีกครั้งค่ะ ทาง YLG ขอจบการวิเคราะห์ราคาทองคำเพียงเท่านี้